ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาทุกคนไปพบกับ 99 พระนามและคำแปลค่ะ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีบรรดาพระนามอันวิจิตร ดังนั้นพวกเจ้าจงเรียกหาพระองค์ด้วยพระนามเหล่านั้นเถิด และจงปล่อยบรรดาผู้ที่ทำให้เฉไฉในบรรดาพระนามของพระองค์เถิด พวกเขานั้นจะถูกตอบแทนในสิ่งที่พวกเขากระทำ แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมี 99 พระนามค่ะ ผู้ใดที่จดจำมันเขาจะได้เข้าสวรรค์ รายงานโดยบุคอรีมุสลิม 1. อัลเราะห์มาน ผู้ทรงกรุณาปราณี 2. อัลรอฮีม ผู้ทรงเมตตาเสมอ 3. อัลมาลิก ผู้ทรงอภิสิทธิ์ 4. อัลกุดดุส ผู้ทรงบริสุทธิ์ยิ่ง 5. อัสสลาม ผู้ทรงสันติ 6. อัลมุมิน ผู้ทรงประสาทความปลอดภัย 7. อัลมุไฮมิน ผู้ทรงคุ้มครอง 8. อัลอาซิซ ผู้ทรงเดชานุภาพ 9. อัลจับบาร ผู้ทรงอานุภาพ 10. อัลมุตะกับบิร ผู้ทรงเกรียงไกร 11. อัลคอลิก ผู้ทรงสร้าง 12. อัลบาริ ผู้ทรงให้บังเกิดอย่างครบครัน 13. อัลมุซาวิร ผู้ทรงรังสรรค์รูปพรรณสันฐาน 14. อัลกอฟฟาร์ ผู้ทรงอภัยโทษ 15. อัลกอฮาร์ ผู้ทรงพิชิตโดยเด็ดขาด 16. อัลวะฮาบ ผู้ทรงประทานอย่างล้นเหลือ 17. อัลรอซาก ผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพ 18. อัลฟัตตะห์ ผู้ทรงพิพากษา 19. อัลอาลีม ผู้ทรงรอบรู้ 20. อัลกอบิด ผู้ทรงยับยั้งทุกสิ่งไว้ตามปริมาณของมัน 21. อัลบาซิต ผู้ทรงประทานความมั่งคั่ง 22. อัลคอฟิด ผู้ทรงทำให้ตกต่ำ 23. อัลรอฟิอ ผู้ทรงยกย่องสรรเสริญ 24. อัลมุอิซุ ผู้ทรงให้เกียรติแก่ปวงบ่าวที่ศรัทธา 25. อัลมุซิลลุ ผู้ทรงลดเกียรติของผู้ฝ่าฝืน 26. อัสสมิอ ผู้ทรงได้ยิน 27. อัลบาซิร ผู้ทรงเห็น 28. อัลฮะกัม ผู้ทรงยุติธรรมยิ่ง 29. อัลอัด ผู้ทรงเที่ยงธรรม 30. อัลละตีฟ ผู้ทรงอ่อนโยนค่ะ 31. อัลคอบิร ผู้ทรงตระหนักในทุกสิ่ง 32 อัลฮะลีม ผู้ทรงขันติ 33 อัลอาซีม ผู้ทรงยิ่งใหญ่ค่ะ 34 อัลกอฟูร ผู้ทรงอภัยโทษ 35 อัชชะกุร ผู้ทรงประทานรางวัลตอบแทน 36 อัลอาลี ผู้ทรงสูงสุด 37 อัลกะบีร ผู้ทรงยิ่งใหญ่ 38 อัลฮะฟีซ ผู้ทรงปกป้องดูแล พิทักษ์รักษา 39 อัลมุกีต ผู้ทรงทำนุบำรุง 40 อัลฮะซีบ ผู้ทรงคำนวณในการชำระบัญชี 41 อัลจาลีล ผู้ทรงมหิทธานุภาพ 42 อัลกะรีม ผู้ทรงเกียรติค่ะ 43 อัลรอกีบ ผู้ทรงเฝ้าดูแล 44 อัลมุจีบ ผู้ทรงตอบสนองการขอพรค่ะ 45 อัลวาซิอ ผู้ทรงไพศาล 46 อัลฮะกีม ผู้ทรงปรีชาญาณค่ะ 47 อัลวาดูด ผู้ทรงรักใคร่ 48 อัลมาจีด ผู้ทรงไพโรจน์ 49 อัลบาอิส ผู้ทรงให้คนตายฟื้นคืนชีพ 50 อัชชะฮีด ผู้ทรงเป็นพยาน 51 อัลฮัก ผู้ทรงสัจจะค่ะ 52 อัลวากีล ผู้ทรงอภิรักษ์ 53 อัลกอวี ผู้ทรงพลานุภาพค่ะ 54 อัลมาตีน ผู้ทรงมั่นคง 55 อัลวาลี ผู้ทรงคุ้มครอง ทรงเป็นมิตร 56 อัลฮามีด ผู้ทรงได้รับการสรรเสริญ 57 อัลมุฮซี ผู้ทรงรอบรู้ยิ่ง โดยไม่มีสิ่งใดรอดพ้นการรอบรู้ของพระองค์ 58 อัลมุบดิ ผู้ทรงเริ่มแรก 59 อัลมุอีด ผู้ทรงให้สิ่งที่พินาศกลับปรากฏขึ้นอีก 60 อัลมุฮยี ผู้ทรงประทานชีวิต 61 อัลมุมีต ผู้ทรงประทานความตาย 62 อัลฮัยยุ ผู้ทรงนิรันดร์ 63 อัลกอยยูม ผู้ทรงอนันตการค่ะ 64 อัลวาจิด ผู้ทรงค้นพบ 65 อัลมาจิด ผู้ทรงประเสริฐยิ่ง 66 อัลวาฮิด ทรงเป็นองค์เดียวของพระเจ้าที่แท้จริง 67 อัลอาฮัดผู้ทรงเอกะ 68 อัสซอมัดผู้ทรงเป็นสรณะ สรณะหมายถึงที่พึ่งที่ระลึกที่ยึดเหนี่ยวที่เหนี่ยวรั้งใจค่ะ 69 อัลกอดิรผู้ทรงอำนาจฤทธานุภาพ 70 อัลมุกตะดิรผู้ทรงอานุภาพและอำนาจค่ะ 71 อัลมุกอดดิมผู้ทรงนำมาต่อหน้าหรือข้างหน้า 72 อัลมุอัคคิรผู้ประทานให้มีวาระสิ้นสุดหรือเป็นผู้กำหนดนั่นเองค่ะ 73 อัลอาววันผู้ทรงเป็นองค์แรก 74 อัลอาคิรผู้ทรงเป็นองค์สุดท้าย 75 อัลลอฮิรผู้ทรงประจักษ์ 76 อัลบาตินผู้ทรงเร้นลับ 77 อัลวาลีผู้ทรงดูแลคุ้มครอง 78 อัลมุตะอาลผู้ทรงสูงสุดยิ่งในทุกกรณีไม่มีความเท็จใดย่างกรายพระองค์ได้ 79 อัลบัรผู้ทรงอ่อนโยนอ่อนน้อม 80 อัตตะวาบผู้ทรงนิรโทษโดยปราณี 81 อัลมุงตะกิมผู้ทรงลงโทษที่เหมาะสมแก่ความประพฤติ 82 อัลอาฟูผู้ทรงอภัยทรงลบล้างความผิด 83 อัลรออูฟผู้ทรงปราณีเอ็นดู 84 มาลิกุลมุลกผู้ทรงราชัน 85 ซุลจาลาลิวัลอิกรอมผู้ทรงเกียรติยศ 86 อัลมุกซิดผู้ทรงดำรงความยุติธรรม 87 อัลจามิอผู้ทรงรวบรวม 88 อัลกอนีผู้ทรงร่ำรวยอย่างล้นเหลือ 89 อัลมุกนีผู้ทรงประทานความพอเพียงทรงบริบูรณ์ 90 อัลมาเนียผู้ทรงยับยั้ง 91 อัลดอรผู้ทรงให้ลำบากเพื่อลงโทษและทดสอบ 92 อันนาฟิอผู้อำนวยคุณประโยชน์ 93 อันนูรผู้ทรงจำรัด 94 อัลฮาดีผู้ทรงนำทาง 95 อัลบะดีอผู้ทรงประดิษฐ์บันดาลเสกสรรค่ะ 96 อัลบากีผู้ทรงคงอยู่แม้ทุกสิ่งพินาศ 97 อัลวาริสผู้ทรงการุณ 98 อัลรอชีดผู้ทรงเที่ยงธรรมและนามชื่อที่ 99 อัลซอบูรผู้ทรงอดทนค่ะเริ่มท่องจำกันตั้งแต่วันนี้ก็ยังไม่สายนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ EP ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ